สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับพามาดูอาคารจอดรถนะครับที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อาคารดีนะครับหรืออาคารจอดและจรรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ที่เห็นด้านหน้านะครับ ก็เปิดให้ใช้บริการนะครับ บริเวณด้านหน้าของอาคารก็จะเป็นสวนหย่อมสวนสาธารณะนะครับอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะครับ อาคารจอดรถนี้ก็กว้างขวางนะครับมีที่จอดหลายชั้นนะครับ ตรงที่ผมเดินออกมานี่คืออาคารศูนย์ราชการอาคาร A นะครับเราก็สามารถเดินเชื่อมต่อไปที่อาคารจอดรถได้เลย แล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปยังรถไฟฟ้าสายสีชมพูได้นะครับ สำหรับค่าบริการ ในการจอดรถนะครับ2ชั่วโมงแรกนะครับฟรีนะครับชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ20 บาท รวมค่าบริการสูงสุดไม่เกิน100 บาทแต่ต้องนำรถออกก่อน เที่ยงคืนนะครับผม ตอนนี้ก็เลยถ่ายคลิปนะครับอัปเดตนะครับ การก่อสร้างมาให้ได้รับชมกันนะครับเผื่อท่านใดจะมาใช้บริการอาคารจอดรถก็สามารถมาใช้ได้เลยหรือมาติดต่อศูนย์ราชการอาคาร A แล้วหาที่จอดรถไม่ได้นะครับก็สามารถจอดได้นะครับจอดฟรี2ชั่วโมงแรกนะครับชั่วโมงต่อไปชั่วโมงละ20 บาท ก็เดินเชื่อมต่อที่อาคาร A ได้เลยแต่อาจจะใช้ระยะเวลา ในการเดินนานนิดนึงนะครับก็ไกลพอสมควรแต่ก็เดินได้ ตรงนี้ก็ ก่อสร้างอยู่นะครับถ้าสร้างเสร็จก็จะเป็นสวนสาธารณะที่ สวยงามและร่มรื่นนะครับ อาคารด้านหน้าที่เห็นนะครับ เริ่มมีต้นไม้มาปลูกแล้วครับ ตรงบริเวณซ้ายมือครับก็จะเป็นทาง เดินเชื่อมต่อไปสกายวอล์กนะครับไป รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ แล้วก็ออกไปทางด้าน กรมศุลนะครับแล้วก็ศาลปกครอง นี่ครับซ้ายมือจะออกเป็นสกายวอล์กนะครับ ออกไปสายสีชมพูนะครับแล้วก็กรมการกงสุลนะครับ ก็ศาลปกครองทางด้านหน้านะครับ ครับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงต่อไปก็อาจจะถ่ายคลิปมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกนะครับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ